โอ้โหโอ้โห อย่าเสียงดัง เดี๋ยวเป็นคนจริง เดี๋ยวเป็นคนจริง
นำความน่ารักของโกโกวาเกลมาฝากพี่ๆกันนะคะ
โกโกวาโกสีเกียวสี โกโกวาโกสีไฟขยับเอง โกโกวา อย่าเสียงดัง เดี๋ยวเป็นคนจริงนะ
เป็นที่รักของทุกคนจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเกลของพี่ๆ ก็ด้วยความน่ารักสดใสแล้วก็เข้าได้กับทุกคนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ น้องเกลก็สามารถเข้าได้หมดเล่นได้หมดนะคะ ก็จะเป็นที่รักและก็ที่เอ็นดูของทุกคนค่ะอาจมีภาพความน่ารักนะคะของน้องเกลระหว่างเล่นกับเพื่อนๆ ทั้งเพื่อนรุ่นเดียวกัน และก็เพื่อนที่มีอายุมากกว่าด้วย ดูเกลจะเล่นได้กับทุกคนจริงๆ และก็น่ารักมากๆ เป็นที่ถูกอกถูกใจทั้งน้องเกลและก็เพื่อนที่เล่นด้วยจริงๆเลยล่ะค่ะ
อยู่คะ อันนี้ทำอะไรอยู่คะ เกล ไหนปังปืนไปไหนแล้วอะ
เกล เกลนี่ตัวอะไรนี่การ์ตูนอะไร
ไหนปังปังอยู่ไหนแล้วอะ
เอ๊ะดูนี่
โว้
โอ้
อะไรอ่ะ
ปังปัง
ไดโนเสาร์ปะไดโนเสาร์ปะ
ไหนปังปัง
ไดโนเสาร์จ้า
โอ้เอาในรถเสาร์แล้วเหรอ
ไดโนเสาร์
อ๋อ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มาควรมีนิ้วนะ นี่เดี๋ยวพี่ต่อให้
เอาแล้วปืนปังปังไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่
ไหนอ๋อแปลงร่างได้เหรอ แปลงร่างได้ไหนเป็นไดโนเสาร์เป็นยังไง
ที่พี่เป็น
อ่า แล้วเป็นปืนอ่ะเป็นปืนเป็นไงคะ
ทำการรวมร่าง
รวมร่าง
กระบวนการสีสีรวมร่างกลายเป็นหุ่นยนต์สุดเล็ก
นี่อันนี้คืออะไรคะ present หน่อยปืนเหรอปังปังปัง
ปัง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 
ปัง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 
ปัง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 
ปังปังปัง ว้า
ปัง
ปังก่อน
มากเลย
ปังก่อนปังปังปัง
พี่แกปังใหม่สิ
ปัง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 
ปัง
ปังเลย โอ้น่ารักอ่ะ แล้วตอนนี้เป็นอะไรอยู่คะอันนี้ทำอะไรอยู่คะ เกล ไหนปังปืนไปไหนแล้วอะ
เกล เกลนี่ตัวอะไรนี่การ์ตูนอะไร
ไหนปังปังอยู่ไหนแล้วอะ
เอ๊ะดูนี่
โว้
โอ้
อะไรอ่ะ
ปังปัง
ไดโนเสาร์ปะไดโนเสาร์ปะ
ไหนปังปัง
ไดโนเสาร์จ้า
โอ้เอาในรถเสาร์แล้วเหรอ
ไดโนเสาร์
อ๋อ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มาควรมีนิ้วนะ นี่เดี๋ยวพี่ต่อให้
เอาแล้วปืนปังปังไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่
ไหนอ๋อแปลงร่างได้เหรอ น้องเกลซ่อนอะไรไว้คะ อ่ะคืออะไรคะลูก
เลโก้
เลโก้เอามาจากไหนคะ มากี่อันคะเอามากี่อันคะเอามากี่อันคะโบเบแล้วโบเบแล้ว
บน มี มีหนึ่งอัน
เอามีหนึ่งอันเหรอคะ น้องเกลซ่อนอะไรไว้คะ อ่ะคืออะไรคะลูก
เลโก้
เลโก้